بسم الله الرحمن الرحيم.
ประเด็นถัดมาครับ นางฟ้าในสวรรค์มีคุณลักษณะอย่างไร ผู้ชายก็จะมีนางฟ้าในสวรรค์ ผู้หญิงก็จะมีสามีของนางที่อัลลอฮ์ ได้แต่งตั้งให้เป็นสามีในสวรรค์ แต่หะดีษบอกถึง นางฟ้าในสวรรค์ซึ่งมารับใช้ทั้งมุสลิมะและก็มุสลิมีนนะครับ วะลาวอันนะอิมรออะตัน ถ้าหากว่านางฟ้าในสวรรค์นางหนึ่งเนี่ย ถ้าหากว่านางฟ้าคือผู้หญิงในไหนครับในสวรรค์นี่นะครับหรือนางที่เราเรียกว่านางฟ้านี่นะที่นบีบอกว่าอิมรอตุนสตรีนางหนึ่งคือนางฟ้าอาฮลันญันนะที่เป็นชาวสวรรค์ อิตตะละอัตอิลัลอาร์ดีชะโงก มาดูดุนยา ชะโงกออกมาดูว่าดุนยาเป็นยังไง ลาอาดออัตมาไบนะฮูมา แสงสว่างจะปรากฏระหว่างดุนยาและก็นาง เป็นไงอ่ะ คือเราก็ไม่รู้นะสวรรค์สูงอะไรขนาดไหน ดุนยาเนี่ย ถ้านางสวรรค์โผล่หน้าออกมาเนี่ยรัศมีระหว่างนางกับสวรรค์ในระหว่างนี้ระหว่างนางกับดุนยาเนี่ยจะเต็มไปด้วยอาดออัตจะเป็นแสงสว่างแสงสว่าง วะลามาลาอัตมาไบนะฮูมารีฮัน และระหว่างนางกับดุนยานี้จะเต็มไปด้วยกลิ่นหอม โอ้โหแล้ว ในสวรรค์พี่น้องจะต้องอยู่ กับนางฟ้าในสวรรค์แบบนี้ แล้วนี่แค่ชะโงกมานะครับความสว่างยังขนาดนี้กลิ่นหอมยังขนาดนี้ วาลานาซีฟูฮายะนีอัลคิมาร์ และผ้าคลุมฮิญาบของนาง คอยรุนมินัดดุนยาวะมาฟีฮา จะดีกว่า ดุนยาและสิ่งที่อยู่ในโลกดุนยา โอ้โห เอาไว้สักคนไหม อยากได้ไหม ถ้าอยากได้ เอามันสอนแหละ เอามันอิบาดะห์